วิธีฝากเงินเข้าแอป WEEX ด้วย BinanceTH สำหรับมือใหม่ภายใน ห้า นาทีทำยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฝากเงินเข้าแอป WEEX สำหรับมือใหม่กันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันเนี่ย ผมอยากจะขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์และถ้าเกิดไม่รบกวนเกินไป ก็อยากฝากกด Subscribe ให้พวกเราทีมงาน Investor Network ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีของ WEEX เพื่อนๆก็สามารถสมัครผ่าน คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือจะกดสมัครผ่านลิงก์ใน Description ก็ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ยังได้รับสิทธิพิเศษ ได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับขั้นตอนแรกเพื่อนๆต้องมีบัญชีของ BinanceTH ก่อนนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ก็ได้ครับ และก็ต้องทำการฝากเงินเข้าไปในแอป BinanceTH ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครไม่เป็น หรือว่าเติมเงินไม่เป็นเนี่ย ผมก็ได้ทำคลิปสอนไว้ให้แล้ว ตามไปดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่แอป WEEX แล้วกดไปที่เมนู Access ตรงมุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้มากดเลือกคำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้กดเลือกคำว่า On Chain Deposit ตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกเหรียญที่เพื่อนๆต้องการที่จะฝากได้เลยครับ โดยผมจะขอใช้เป็น ยู เอส ดี ที แล้วกันนะครับ พอกดเลือกเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีหน้าต่างเนี่ยมาให้เราทำการเลือกเครือข่ายหรือว่าเชนที่เราต้องการที่จะใช้นะครับ ในฝั่งของผู้รับนะครับ การที่จะเลือกเชนเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าจำนวนขั้นต่ำของแต่ละเชนนะครับเขารับที่เท่าไหร่ อย่างเชน ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับจำนวนที่ฝากได้ขั้นต่ำนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดี ที แต่ถ้าเป็นเชน อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับจำนวนขั้นต่ำในการฝากเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดี ที นี่นะครับซึ่งแต่ละเชนนะครับก็จะมีขั้นต่ำไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับผู้ส่งเนี่ยจะต้องเลือกเชนให้ตรงกันกับผู้รับนะครับ ไม่งั้นเหรียญที่โอนมาเนี่ยอาจจะสูญหายได้นั่นเอง โดยผมจะยกตัวอย่างนะครับเป็น บี อี พี ยี่สิบ หรือว่า บี เอส ซี นะครับ Binance Smart Chain นั่นเองนะครับ โดยเขามีขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับ หลังจากเรากดเลือกเครือข่ายมาเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมี address นะครับ เลข address หรือว่าที่อยู่ในการฝากเงินนั่นเองนะครับ ให้เราทำการกด copy ตรงนี้ไปได้เลยครับ หรือว่าจะแคปหน้าจอเพื่อใช้ คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปสแกนก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้กดเข้ามาที่แอป BinanceTH เพื่อเริ่มขั้นตอนการโอนเหรียญไปยังแอป WEEX ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่แอป BinanceTH แล้วนะครับ ก็ให้กดไปที่เมนูกระเป๋าเงินขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้มากดคำว่าถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเหรียญนะครับที่เราต้องการจะถอนในที่นี้ก็คือ ยู เอส ดี ที นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับขึ้นมาในช่องแรกนะครับก็ให้เราทำการวางที่อยู่นะครับที่เราได้ทำการ Copy มาเมื่อตะกี้นี้นะครับหรือจะกดตรงปุ่มเล็กๆตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ในช่องถัดมานะครับตรงนี้จะเป็นช่องในการเลือกเครือข่ายหรือว่าเชนนั่นเองนะครับก็ให้เราทำการเลือกเชนนะครับให้ตรงกับแอป WEEX เมื่อกี้หรือว่าตรงกับฝั่งของผู้รับนั่นเองนะครับอย่างในเมื่อกี้นะครับผมเลือกเป็น บี เอ็น บี นะครับหรือว่า บี อี พี ยี่สิบ Binance Smart Chain นั่นเองนะครับก็ให้ทำการกดเลือกไปได้เลยครับนี่นะครับเขาก็จะมีคำเตือนนะครับขึ้นมาบอกว่าคุณเนี่ยต้องทำการเลือกนะครับเครือข่ายให้ตรงกันนะครับไม่งั้นเหรียญอาจจะหายได้นั่นเองนะครับผมในช่องถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องในการเลือกจำนวนเงินที่เราจะถอนนั่นเองนะครับหรือจำนวนเหรียญอ่าในที่นี้นะครับเขาก็จะมีจำนวนขั้นต่ำในการถอนเหมือนกันนะครับอย่างของอันนี้นะครับ chain บี เอ็น บี เนี่ยจำนวนขั้นต่ำก็คือ สิบ เหรียญนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเป็นอันอื่นนะครับอย่างสมมติอ่าเป็นของ Arbitrum ก็ได้ Arbitrum นะครับเห็นไหมว่าขั้นต่ำเนี่ยจะต่างกันนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ เหรียญเท่านั้นเองนะครับทำให้เราสามารถที่จะถอนจำนวนเงินน้อยๆได้นั่นเองนะครับแต่เหนืออื่นใดนะครับ chain ที่เราจะเลือกนะครับก็ต้องตรงกับผู้รับในที่นี้ก็คือ บี เอ็น บี นั่นเองนะครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นเทคนิคในการเลือกใช้เครือข่ายของผมนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเนี่ยเข้ามาดูของฝั่งโอนก่อนนะครับฝั่งโอนก็คือเป็นฝั่งของ BinanceTH ให้มาเลือกดูก่อนนะครับว่าในการเลือกนะครับ chain เนี่ย chain ไหนนะครับที่มีค่าธรรมเนียมในการโอนถูกที่สุดนะครับอย่างนี่แต่ละ chain นะครับในการโอนเนี่ยเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับในการจะโอนเหรียญนะครับอย่างของ Binance Smart Chain นะครับค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ ศูนย์ ยู เอส ดี ที นะครับหรือว่าฟรีเลยนั่นเองอ่าส่วนอื่นๆนะครับก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับอย่าง โอ พี บี เอ็น บี นี่ก็ฟรีเหมือนกันนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเลือก chain นะครับที่เราต้องการได้แล้ว ก็ให้ไปดูในฝั่งของผู้รับนะครับว่า chain ที่เราเลือกในฝั่งของผู้ส่งเนี่ยมันมีตรงกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางแอปเทรดนะครับเขาก็จะมี chain ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับอย่างอันนี้มี บี เอ็น บี นะครับมี บี อี พี ยี่สิบ แต่ว่า Exchange อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มี chain นี้เหมือนกันก็ได้นะครับอืมอย่างในที่นี้นะครับเราก็ได้ทำการดูมาแล้วว่าแอป WEEX นะครับมี chain บี เอ็น บี เหมือนกันนะครับอ่าหรือจะกดกลับมาดูเพื่อความชัวร์ก็ได้นะครับนี่ บี อี พี ยี่สิบ นะครับ บี เอส ซี Binance Smart Chain นั่นเอง ทีนี้นะครับผมก็จะทำการถอนที่จำนวนขั้นต่ำก็คือ สิบ ยู เอส ดี ที หรือว่า สิบ เหรียญนั่นเองนะครับเมื่อเพื่อนๆเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับทำการกรอกที่อยู่ตรงแล้วเลือก Network ตรงแล้ว แล้วก็ทำการใส่จำนวนเงินเรียบร้อยนะครับก็ให้ทำการกดถอนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเขียนบอกอยู่นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเราต้องใช้ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับอย่างอันนี้ก็คือศูนย์เลยนั่นเองศูนย์ ยู เอส ดี ที นะครับกดถอนไปเลย ทีนี้นะครับเขาก็จะมีหน้าต่างยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเราเนี่ยทำการเลือก chain ถูกแล้วนะนี่คำเตือนเลยนะครับว่าโปรดตรวจสอบว่า network ถูกต้องหรือเปล่านะครับ address ตรงไหมนะครับจำนวนเงินที่ต้องการถอนเนี่ยตรงหรือเปล่าแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับอันนี้เรายอมรับได้ไหมถ้ายอมรับได้ก็กดยืนยันได้เลยนะครับป้าบอ่าแล้วนี่ก็ทำการยืนยันให้เรียบร้อยนะครับอ๋อแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือก่อนที่เพื่อนๆจะทำการถอนเงินออกจากแอป BinanceTH ได้นะครับเพื่อนๆต้องทำการยืนยัน ทู เอฟ เอ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับโดยผมก็ได้ทำคลิปสอนไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับสามารถตามไปดูกันได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็เมื่อทำการกรอกรหัสยืนยันเรียบร้อยนะครับก็ทำการกดตกลงไปได้เลยปืบเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีหน้าต่างสรุปผลมาให้นะครับว่าเราเนี่ยทำการ ถอนเงินจำนวน สิบ ยู เอส ดี ที นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกำลังรอการอนุมัติอยู่นะครับ นี่นะครับ อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะครับ ถ้าเกิดมาถึงตรงนี้ดำเนินการถอนสำเร็จก็คือเงินก็จะถูกย้ายไปเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงการยืนยันตรงนี้นะครับ ศูนย์ทับห้า หมายความว่าเราต้องใช้นะครับผู้ยืนยัน ห้า บล็อกนั่นเองนะครับในการยืนยัน ซึ่งตรงนี้นะครับไม่ต้องสนใจก็ได้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันเต็มนะครับ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยทำการถอนเงินได้แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็กดกลับไปดูประวัติตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราเนี่ยได้ทำการถอนเงินไปแล้วจริงหรือเปล่านะครับ สามารถมาเช็คที่ประวัติธุรกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า นี่ตรงนี้นะครับ มุมขวาบนตรงนี้ กดเข้ามานะครับว่าเราฝากเราถอนไปนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ เออ ถ้าเกิดมาสมบูรณ์มันก็จะขึ้นว่าสมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้กลับเข้าไปดูในฝั่งของแอป WEEX ได้เลยนะครับอ่ะ ตอนนี้ก็กดกลับไปได้เลย ทีนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ ผมมีเงินอยู่ ศูนย์ ยู เอส ดี ที ก็เมื่อเงินนะครับ มันฝากเข้ามาตามเวลาที่เขากำหนดแล้วนะครับ มันก็จะมาขึ้นในนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ทุกอย่างถูกต้องนะครับ นี่นะครับ เงินก็ได้ทำการฝากเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบ ยู เอส ดี ที ครบถ้วนเลยนะครับ เพราะว่าไม่โดนหักค่าธรรมเนียมนั่นเอง ถ้าเกิดใช้เครือข่ายของ บี อี พี ยี่สิบ หรือว่า บี เอส ซี นะครับ นี่ข้อดีมันก็คือตรงนี้แหละ เท่านี้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ทำการฝากเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ไปเริ่มเทรดกันได้เลย
คำเตือน คลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนในการลงทุน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก และถ้าเกิดเพื่อนๆมีตรงไหนสงสัย หรือมีอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติม เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์สอบถามได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ